แล้วก็คาโมด้วยนะคะ GAHO&KAVE 그리고 카모님 올라와 주세요. อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าแรงตกเออดีมากปังมาก กรี๊ดดังๆเอาให้เขารู้ว่าแฟนคลับไทยเสียงแรงแบบนี้ เออ안녕하세요 สวัสดีทุกๆท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราให้แนะนำตัวกับแฟนๆกันนิดนึงนะคะ자 우선 팬분들한테 인사 소개 부탁드리겠습니다. 카모님부터 갈까요?
Hey guys, I'm Camo from Korea. Thanks for having me.
โอเคคุณคาโมนะคะ
아, 네, 안녕하세요. 저는 방금 노래 부른 가호라고 합니다. 반갑습니다.
คาโฮที่เพิ่งร้องเพลงให้ฟังกันไปเมื่อกี้นะคะ
네, 안녕하세요. 케이브의 현이라고 합니다. 건반 치고 있고요. 반갑습니다.
ฮยอนครับเล่นกีตาร์ของวง KAVE เล่นคีย์บอร์ดของวง KAVE นะครับ
네, 안녕하세요. KV의 지상이라고 합니다. 반갑습니다.
จีซังนะครับ
안녕하세요. KV의 드러머 키키두라고 합니다.
ดรัมเมอร์มือกลองของวง KAVE นะครับ
네, 안녕하세요. 오노라고 합니다. 반갑습니다.
โอโน่นะครับโอ้โหทุกคน어때요? 태국 팬분들 소리 엄청 크죠? เสียงดังกันมากเลย
아,그러니 까요. 아, 저는 이렇게 기자회견인 줄 알고 왔는데 이렇게 많이 와주실지 몰랐습니다.
คือบอกว่าตอนแรกก็รู้แล้วว่าเป็น press conference แต่ไม่คิดว่าแฟนๆ จะมากันเยอะขนาดนี้เสียงดังมากๆเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าคำถามกันเลยดีกว่านะคะ เอาแบบเบาๆกันก่อน 자, 그러면 간단한 질문부터 시작해 보겠습니다. เป็นคำถามเกี่ยวกับประเทศไทย 태국에 대한 질문들이에요. ก่อนอื่นเลยต้องคำถามนี้ต้องถามทุกคนว่าเคยมาเมืองไทยกันไหม혹시 태국에 온 적이 있으세요? 있으신 분 계실까요?
아, 없으세요?
저는 아기 때, when I was a baby, so I don't have any memories. But so it's like my first time coming here as an adult, so I love it here. <laughs>
저도 중학생 때 한번 있었던 것 같아요. 저도 어렸을 때 왔어요.
คุณคาโมบอกว่าเคยมาตอนเด็กๆเลย เพราะฉะนั้นจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาในฐานะศิลปินนะคะ แล้วก็คุณกาโอเองก็เหมือนกันเคยมาน่าจะประมาณตอนช่วงมต้นนะคะ나머지분들은ที่เหลือล่ะคะ
없어 요.
ชอบ
저 희 다 처 음이에요.
여기 가 처음 이에 요.
มาครั้งแรกกันหมดเลยทุกคนต้องเสียงดังๆให้เขาประทับใจนะ โอเคไหม
Thank you. Thank you.
ทีนี้ถึงแม้จะไม่เคยมาแต่อยากรู้ว่าถ้าพูดถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยคิดถึงอะไรกัน그러면 태국 하면 가장 먼저 떠오르는 것이 뭘까요?
우리 태국 음식 맨날 먹잖아.
เขาบอกว่ากินอาหารไทยกันทุกวันเลย
네,저희는 작업실 앞에 태국 음식점이 있는데 한 주에 한 3번 정도 먹는 것 같아요.
เขาบอกว่าหน้าห้องซ้อมของเขามีร้านอาหารไทยอยู่หนึ่งอาทิตย์กิน3รอบ โอ้โห ต้องอยู่เมืองไทยเลยไหมอย่างงี้그러면 태국 와서 사셔야겠어요. 그냥 아예 여기 와서 이사를.
네.
อุ้ยเขาบอกว่าเขาอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ทุกคน แย่แล้วนะ오세요. 꼭 오세요. ต้องมาให้ได้เลยนะคะ 카모님은요, 뭐 가장 먼저 떠오르는 거.
아, 저는 태국 음식 워낙에 좋아해가지고 I love Thai food, so I love tom yum and pad thai, of course. I love everything.
ชอบอาหารไทยมากไม่ว่าจะเป็นต้มยำหรือผัดไทยนะคะอ่ะอาหารไปแล้วสิ่งที่นึกถึงไปแล้วอยากรู้ที่เที่ยวบ้างประเทศไทยเนาะโด่งดังมาก그러면 태국 장소는요? 특별히 가고 싶은 장소 있으세요?
저는 뭐 늘 방콕을 한번 와보고 싶었는데 이번 기회에 오게 돼서 정말 좋 습니다.
อยากมากรุงเทพมาอยู่ตลอดเลยแล้วก็ด้วยโอกาสครั้งนี้นะคะได้มากรุงเทพแล้ว카모님은 있으세요?
I'm trying to go to Khao San Road today.
ข้าวสาร Road
Yeah, I'm trying to go there today.
วันนี้จะไปถนนข้าวสารนะอ๋อ
Yeah.
Tonight, right?
Tonight.
They are ready <laughs> to go and see you. ทีนี้เมื่อกี้แอบบอกไปแล้วว่าชอบอาหารไทยมากอยากรู้เมนูโปรดบ้างละกัน아까 태국 음식 좋아하신다고 하셨잖아요.
네네.
특별히 좋아하시는 메뉴가 어떤 건가요? 아까 똠양꿍 뭐 팟타이 있었는데
Morning Glory도 좋아요.
อ๋อผัดผักบุ้ง
너무 맛있어요.
อร่อยมากๆผัดผักบุ้งนะคะ있으세요?
네, 저는 향신료 중에 레몬그라스라는 향신료가 있는데 한국에서 흔하지 않거든요. 근데 저는 되게 좋아합니다.
ชอบเลมอนกราสมากๆเป็นผักที่แบบมีกลิ่นนิดนึงอ่ะก็คือที่เกาหลีมันไม่มี또 있으세요? 뭐 팟타이, 똠양꿍, 망고밥 드셔봤어요? เคยกิน
Mango sticky rice
ข้าวเหนียว
아니요, 아니 요.
완전 좋 아해요.
มะม่วง
망고밥이요?
망고밥이에요. 이 게
아직 안 먹었어. 맛 있어요?
찹 쌀 밥
아, 맛 있어요.
เริ่มอธิบายกันเองแล้วนะคะ <laughs> 찹쌀밥에다가 망고 위에 얹어서 먹는 거 예요.
아, 한국에 도 팔아요?
디저트 ที่เกาหลีมีขายไหมเอาตอนนี้있죠
아, 그쵸.
너무 좋아요. 너무 좋아요.
อร่อยมากๆชอบมากๆพรุ่งนี้ทุกคนเอ้ยวันเสาร์ต้องถือข้าวเหนียวมะม่วงไปนะอะไรนะเขาไม่น่าให้เอาข้าวข้ามไปเลยดีกว่าเนาะโอเคจ้ะ그러면อาหารไปแล้วสถานที่เที่ยวไปแล้ว태국어는요ภาษาไทยอ่ะทุกคนได้เรียนกันมาบ้างหรือเปล่า배우신
네.
게 좀 있을까요? 태국어 알고 계시는 태국어 있으세요?
태국 곡이요?
태국어 언 어
아, 태국 거요? 언 어 요?
태 국 어
아, 저는 이 페스티벌 때 태국 그 노래를 그냥 준비를 했거든요.
โอ
커버를 준비했는 데
้ ไม่ใช่แค่รู้แค่ภาษาไทยเป็นคำๆนะแต่ว่าที่ Pandora เตรียม cover เพลงไทยเลย
네.
오시면 들려드릴게요.
ถ้ามาได้ฟังแน่นอน
오케이.
카모님은요? 알고 계시는 태국어 있으세요?
알려주세요.저 가르쳐 주 세요.
ไม่มีเดี๋ยวสอนให้ 자, 그러 면
가르 쳐주세요.
가장 기본적인 거 안녕하세요 할 때 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
야,
여자분은 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
남자분들은 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 여자는 สวัสดีค่ะ 한번 해보실래요?
สวัสดีครับ
오!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเท่มากเลยเนาะเดี๋ยวเจขอสอนอีกคำหนึ่งที่ได้เอาไปใช้บนเวทีแน่นอนนะ 제가 하나 더 알려드릴게요. 이거는
네.
무조건 무대 위에서 쓰실 수 있어요.
아, 그래요?
소리 찔러주세요.
그거 뭐예요?
ขอเสียงหน่อย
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 맞아요. 한번
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
조심히 ขอเสียงหน่อย 아, 효과 있다. 효과 있.
한번 해보실래요?
한번 해보세요. 한번 해보세요.
저는 토요일 날 할게요.
아, 토요일 날, 오케 이.
คุณคามาบอกว่าเก็บไว้ขอใช้วันเสาร์งั้นเดี๋ยวขอแถมไปอีกคำหนึ่งคำว่าปังมากดีไหมทุกคน하나
Sorry, sorry.
더 알려드릴게요. 대박 대박
대박.
ปังมาก
ปังมา
ปังมาก
ก
มาก
ปังมาก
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 ปังมาก발음 너무 좋으세요แบบสำเนียงดีกันมากๆนะคะตอนนี้เริ่มใช้กันหมดแล้วนะปังมากนะขอเสียงหน่อยนะทีนี้เป็นศิลปินการอยากรู้ว่าถ้าต้องแต่งเพลงเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยอยากจะหยิบยกเรื่องราวอะไรมาแต่งนะคะ 자, 그러면 태국에 대한 노래를 하나 만들어야 된다면 어떤 주제로 하고 싶으신지.
어떤 주제요?
네, 어떤 주제로? 뭐 음식이라든지 장 소, 팬들 뭐 다 돼요.
아,
저 먼저 말할까요?
아, 네.
I feel like here in Thailand, it really feels so like an amusement park. It's so nice. So I kind of want to sing about like the vibe here. It's so different. It's so exotic. So nice.
คุณคาโมบอกว่าที่ประเทศไทยแบบสนุกมากๆ เหมือนมาสวนสนุกเลย ชอบ vibe ที่เมืองไทยมากๆ อยากแต่งเกี่ยวกับ vibe ของเมืองไทยนะโอ้เลิศนะเออเริ่มเลยนะ카오분들은요? 카오님
어, 아, 혹시 이게 관객분들한테 추천받고 싶은 게 하나 있는데 저희 뮤직비디오를 한번 태국에서 찍어보고 싶은 생각이 있는데 좀 예쁜 장소가 있는지.
อ่ะเขาโยนกลับมาให้เรานะคะ ทุกท่านที่อยู่ข้างล่างนะคะเขาบอกว่าอยากถ่าย MV ที่ประเทศไทยบ้าง แนะนำไปถ่ายที่ไหนดี ขอแบบที่สวยๆ ใครตอบบ้านเราจะได้ยินนะ자기 집에 가서 찍으 래 요 네, 본인 집
자기 집이 요? 집이 어딘데요?
บ้านอยู่ไหน อยู่ชลบุรี 지방이래요
얼마나 걸 려요?
방 콕 말고 กี่ชั่วโมงถึง
아, 방
2시간
2시간이요? 갈래?
เอาไหมไหมไปไหมเอาเริ่มชวนกันแล้ว แย่แล้วไม่ได้ทำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะนำบ้านนะเตรียมบ้านไว้ให้ดีนะคะอ่ะงั้นทีนี้เรามาพูดคุยกันถึงงาน Pandora in Bangkok บ้างนะคะ 이제 Pandora in Bangkok에 대해서도 조금 이야기 나눠볼게요. อยากรู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจนะคะ มาแสดงในงานนี้ 이번 행사를 참여하게 된 이유나 뭐 계기라든지 한번 들려주세요.
저 먼저 할게요. 그냥 일단 태국에서 한 번도 해본 적이 없고 너무 하고 싶었고, 왜냐면 한 2년 전부터 계속 이제 태국 팬들 분께서 Come to Thailand, come to Thailand 했었는데 기회가 안 됐었거든요. 그래서 이번 기회 왔을 때 아, 무조건 해야겠다. It's Bangkok.
คุณคาโมบอกว่าก็คืออยากมาเมืองไทยอยู่ตลอดเลย เพราะว่าตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเนี่ยได้รับความรักจากแฟนๆชาวไทยเยอะมากๆ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเลย แล้วก็คราวนี้ได้มาแล้ว มันเป็นแบงคอกมันเป็นกรุงเทพทั้งทีก็ต้องมาใช่ไหมทุกคน
근데 저는 정말 태국 제 공연 보러 와주시는 분들 뵈러 왔어요, 정말로.
เขาบอกว่าเขามาเมืองไทยเพื่อมาเจอกับคนที่มาดูคอนเสิร์ตของเขาเลยโดยเฉพาะ ก็มาเจอกับแถวหน้าและแถวหลังตรงนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ทีนี้อยากรู้ว่าในวันงานเนี่ยมีเตรียมอะไรพิเศษพิเศษที่เราจะได้เห็นในโชว์กันบ้างไหม 그러면 이번 공연에서 어떤 특별한 준비를 해주셨는지 아니면 특별한 무대나 뭐 그런 거 살짝 스포해 주세요.
<clears throat> 그냥 태국 팬들을 이렇게 접하고 그 에너지를 직접 이렇게 하는 것 자체가 그냥 특별한 것 같아요. 저한테는. <laughs>
เขาบอกว่าแค่การได้เจอกับแฟนๆคลับชาวไทย แล้วก็แลกเปลี่ยน energy กันแบบเนี้ยก็คือพิเศษมากแล้ว 그러면 혹시 Pressure Makes Diamond 앨범에서도 들을 수 있을까요?
네네, Pressure Makes Diamonds에도 몇 곡 하고, 그리고 그 전 거 Fragile EP에서도 이제 좋아하시는 곡들이 많아가지고 거기서도 하고, 그리고 저 히트 몇 개 하고, 그래서 되게 좋아해 주실 것 같아요. 예, 예.
คุณคาโมบอกว่านอกจากจะได้ฟังเพลงจากอัลบั้ม Pressure Makes Diamonds แล้วเนี่ยยังมีจาก Fragile ด้วยนะ แล้วก็มีเพลงฮิตอีกหลาย ๆ เพลงเลยที่แฟน ๆ ชื่นชอบกันเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนนะคะเขาคุณ
저는 이번 이 페스티벌에서 저희가 유일하게 밴드라고 얘기를 들었거든요.
เขาได้ยินมาว่าเขาเป็น band วงเดียวเลยในงาน Pandora ครั้งนี้
그래서 그 밴드의 특유의 사운드를 들려드릴 수 있을 것 같습니다.
ก็เลยคิดว่าน่าจะได้ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพลงที่เป็นแบบ sound ของ band เป็นวงเดียวเลยเนาะ ทีนี้จะอยากรู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ยินเพลง OST ที่กำลังฉายอยู่ไหมของละครที่กำลังฉายอยู่นะคะ혹시 지금 방영 중인 새로운 드라마 OST도 볼 수 있을까요? 공연 날에?
아, 그 곡을 요?
OST 예.
아, 네, 원한다면 불러드리겠습니다. <laughs> 준비는 솔직히 안 돼 있었는데 이 말씀하셨으니까 준비하자.
โอ้ยเหมือนเราไปกดดันเขาเลยเขาบอกว่าตอนแรกไม่ได้คิดกันไว้ แต่ว่าพอถามก็เดี๋ยวเตรียมให้เลย
아니요.
ทุกคนเดี๋ยวเตรียมรอดูนะคะ죄송합니다. 부담 드렸나요?
아니요, 저 추가됐거든요, 지금.
อ๋อตอนนี้แบบ add เพิ่มเข้าไปให้แล้ว 감 사합니다.
네, 들려드릴게 요.
<laughs> 감사합니다. ทีนี้อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานที่ต่างประเทศนะคะ กับศิลปินอีกมากกว่า 28 คนเลย 무려 28 아티스트 분들이랑 같이 하는 해외 공연이잖아요.
그 렇 죠.
소 감 어떠 세요?
어떠세요, 가모님?
저 너무 좋고, 왜냐면은 이제 그 라인업 보시면은 다 큰 분들이고, 그리고 이렇게 한꺼번에 다 같은 날에 볼 수 있는 기회가 한국에서도 별로 없거든요. 근데 또 이렇게 태국까지 와가지고 너무 멋진 도시에서 한다는 것 자체가 너무 그냥 so meaningful.
เขาบอกว่ามันแบบมีความหมายแล้วมันก็happy มากๆ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนใน line up เนี่ยก็คือเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะแล้วก็จะบอกว่าการได้เห็น line up นี้ทั้งหมดพร้อมกันในวันเดียวอะที่เกาหลีมันยังหาดูยากเลยอะแล้วนี่มาที่ไทยอีกอะคือมันมีความหมายมากๆนะคะ
요번 공연이 11시간이래요.
เขาบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ 11 ชั่วโมง
다 합쳐 서. 모르셨죠?
ไม่รู้ใช่ไหมครับถามคาโมด้วยคาโมบอกไม่รู้
네. 그래서 되게 길어서, 근데 그 긴 시간 동안 안 지루할 것 같아요. 뒤에
อื
오시는 가수, 저희
ม 네
래퍼분들이 너무 멋있는 분들이셔서 그래 서 재밌게 잘 즐기시면 될 것 같습니다.
네 เขาบอกว่าต่อให้มันจะยาวถึง 11 ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่ารับรองว่าทุกคนไม่เบื่อแน่นอน เพราะว่า line up แต่ละคน 12 ชั่วโมงใช่ปะไม่เบื่อแน่นอนเพราะว่า line up แต่ละคนตัวตึงมาก ก็คือแบบไม่มีวันเบื่อเลยสนุกแน่นอนนะคะจ้ะอีกอย่างหนึ่งที่เราก็สงสัยเหมือนกันว่ามากันเยอะขนาดนี้ในบรรดาหมู่ศิลปินเกาหลีอ่ะเขาพูดถึงงานนี้กันบ้างหรือเปล่า Pandora in Bangkok นะคะ 이렇게 많이 오시는데 한국 아티스트 분들 사이에서도 이 행사에 대해서 이야기 좀 나왔나요? 여기 간다 막
그 쵸. 엄청 큰 페스티벌이다. 그리고 부럽다. 뭐 <laughs> 나도 가고 싶다. 뭐 이런 말들. 네, 그래서 너무 감사해요.
맞아 요.
เขาบอก
네.
ว่ามีพูดกันระหว่างในบรรดาศิลปินนะคะ เพราะว่ามันเป็น festival ที่ใหญ่มากๆ ก็คือบอกกันว่าอุ๊ยดีจังเลย อิจฉาจังเลยอยากมาบ้างนะคะ โอเค ดีมากๆ ได้ฟังแล้วก็รู้เลยว่าแต่ละท่านเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็อยากเจอกับแฟนๆ ขนาดไหนนะคะ이야기 살짝 들어보니까 얼마나 기대하시는지 얼마나 열심히 준비하셨는지 좀 느꼈어요.
네. 감사합니다.
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่ระลึกกันดีกว่านะคะ자 그럼 다음에 기념사진 찍겠습니다 โอเค
아,
งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเจขอเรียนเชิญนะคะ
자, 카모 씨를 가운데로 주인공이시니까.
ขอเรียนเชิญนะคะคุณ
제가 아닌 데.
아, 주인공 이세요.
วิศวะสุวรรณกูลนะคะ และคุณชัชพลบุญธนาพิบูลนะคะ ผู้บริหารจาก 247 Entertainment นะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพด้วยกันก่อนนะคะเออ เลิศมาก พูดเกาหลีเองไปเลย เลิศมาก โอเค เดี๋ยวขอเชิญผู้บริหารจาก 247 ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ โอเค เดี๋ยวให้พี่ๆยืนตรงกลางดีไหมคะ이사님 가운데로 갈게요 โอเค กล้องไหนคะ ยกมือหน่อยได้ไหมคะ กล้องไหนคะ อยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะ한 번 더요 อีกหนึ่งรอบนะคะ하나 둘 셋 자, 한 분 더 모시겠습니다. ขอเชิญอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นคุณภัยรัตน์วิเศษศิริรักษ์นะคะ ผู้บริหารสายงานบริการลูกค้า บริษัทไอคอนสยามจำกัดนะคะ ที่สนับสนุนงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ 오늘 이 자리를 마련해 주신 파이랏 이사님을 모시겠습니다. โอเค มองกล้องตรงกลางเลยนะคะ네, 찍겠습니다. 하나, 둘, 셋. อ๋อ อีกรูปหนึ่งนะคะ 한 번 더요. 하나, 둘, 셋. โอเค ขอบคุณมากมากนะคะ 감사합니다. 이사님, 감사합니다. โอเค เดี๋ยวเราให้ผู้บริหารลงไปพักข้างล่างสักครู่นะคะ ศิลปินอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ잠시만 계세요. 같이 계세요. <laughs> โอเคนะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะว่านอกจากงานวันเสาร์นี้แล้วนะคะ วันที่ 15 เนี่ย ก่อนหน้านี้คือวันพรุ่งนี้นั่นเองเราจะมีงาน Road to Pandora กันด้วยนะคะ มีศิลปินมามากมายเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปกันแล้วก็มีคาโมด้วย 카모님 내일 Road to Pandora에서 만나볼 수 있죠. ใช่แล้วนะคะ เอาละค่ะทีนี้ก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่จะเจอกันในวันเสาร์นี้หน่อย 그러면 마지막으로 이번 주 토요일 만날 팬분들에게 한마디 부탁드릴게요.
First of all, thanks for having me, because you guys gave me the opportunity to come to Thailand, and I really wanted to meet you guys. So thank you so much for having me, and thank you to Tones Entertainment too for bringing us out here. So thank you. I'll see you on Saturday.
เอาโอเคเลิศมากเจอกันวันเสาร์
일단 여기 계신 분들은 무조건 오시는 거 맞죠?
คนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนมาแน่นอนใช่ไหมคะ
그러면은
한국어로 대답해 주셨어요.
주변
ตอบเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะเมื่อกี้ 네
아, 네 라고. 아, 감사합니다. 그러면 여기 오시는 거 확정이시면은 이제 주변 사람들에게 이제 널리 퍼뜨려 주세요.
ถ้าเกิดว่าทุกคนตรงนี้มาแน่นอนแล้วช่วยฝากบอกเพื่อนๆรอบๆตัวด้วยว่ามาด้วยกันหน่อย
네, 끄덕이고 계십니다.
มีคนพยักหน้าให้แล้วนะ
좋습니다.
ขอบคุณนะครับโอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่านมากเลยนะคะ오늘 정말 감사드립니다.
네, 감 사 합니 다.
토 요 일 에 뵙겠습니다. 감 사
네,
감 사 합니다.
합 니 다.
감 사합니 다.
감사합 니다.
감사합니다.
น่ารักกันมากๆเลยอะทุกคนเป็น K-Hip จะเป็นสายแบบแบ๊วหวานกันมากๆเลยนะคะ